บ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา พี่อาร์มไปทำงานแล้ว เราก็อยู่บ้านคนเดียว
11 โมงสายครับ วันนี้วันทำงานวันสุดท้ายของบริษัท ohana นะครับ และคุณอยู่ในรายการ Vlog เดอะ ฟัก ไอ้ที่บอกว่าทำงานวันสุดท้ายนี่บริษัทไม่ได้ปิดหรือว่าเจ๊งอะไรนะครับ เพราะว่ามาตรการของรัฐบาลนะครับ สั่งให้เราห้ามถ่ายทำหรือออกกองนะครับ เป็นเวลา 14 วันนะครับ บ้าบอจริงเชียวนะครับเฮ้ยแค่ ohana เนี่ยไม่รวมตากล้องนะ ก็ 7 คนแล้ว แล้ววันนี้เป็นงานที่เรายกเลิกการถ่ายไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นงานของลูกค้าเลยนะครับ มีลูกค้าสปอนเซอร์นะครับ จริงๆก็อยากจะหยุดบริษัทตั้งนานแหละ เพราะว่าไอ้โควิดหัวดอนี่แม่งกวนใจมาก เราเลยต้องระวังตัวเองนิดนึงนะครับ ก็เลยอยากจะพักบริษัท ohana ปิดทำการไปสัก 14 วันตามมาตรการนะครับผมก็นี่แหละสิ่งที่กูทำมาตลอดนะครับไอ้พวกที่คอมเมนต์ใน ohana นะ ohana ตุนคลิป ohana ตุนคลิปคลิปนี้ถ่ายตั้งนานแล้วก็นี่แหละ 54 วันนี้ ohana ไม่ได้ทำงานแล้วไม่มีคลิปตุนทุกคนจะดูอะไรกันครับนี่แหละคือวางที่ผมวางแผนมาคือ ถ้าเกิดวันไหนที่ ohana หยุดไม่ได้ทำงานหลายวันทุกคนก็ยังมีคลิปให้ดูตามปกตินะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะไป vlog ให้ดูนะครับผมว่าชีวิต1วันในการทำงานผมนี่เป็นยังไงบ้าง แล้วบอกเกริ่นคร่าวๆด้วยครับผมมีสมาชิกใหม่ด้วยเดี๋ยวไปต้อนรับสมาชิกใหม่ของ ohana กันนะครับถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมคอมเมนต์มันหายไปไหน คือผมมาใช้ชื่อคลิปว่ากำเนิดอาร์ม ohana ใช่ไหมก็เลยเอารูปย้อนอดีตมาแล้ว YouTube อะจำกัดความคิดเห็นของเราเว้ยคือห้ามใครมาคอมเมนต์คลิปนี้เพราะรู้ไหมเพราะมันกลายเป็นคลิปเด็กเพราะว่ามันมีเด็กไอ้เหี้ยแล้วเด็กจัดเลยอะแล้วเด็กคนนั้นคือกูเลยเหมือน YouTube อะเขาสแกนว่าคลิปนี้แม่งเป็นคลิปของเด็กนะมีเด็กอยู่ในนั้นนะเขาเลยลบคอมเมนต์ออกห้ามคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่า YouTube มีมาตรการของการที่คลิปไหนที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเด็กเนี่ยจะลบคอมเมนต์ออกหรือว่ามีเด็กอยู่ในคลิปเนี่ยเขาจะเอาคอมเมนต์ออกหมดเลยนะครับเพราะว่าการกระทบจิตใจนะครับผมเพราะว่ามันก็มาเม้นด่าเม้นว่าเม้นไม่ให้เกียรติเม้นอะไรทำให้เด็กคนหนึ่งเขาบั่นทอนจิตใจอ่ะที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้อแท้จังวะนึกออกไหมYouTube ก็เลยช่องไหนที่มีเด็กหรืออะไรอยู่นะครับเขาจะ ตัดคอมเมนต์ออกไปเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะพี่อาร์มเขาก็ออกไปทำงานแล้ว หน้าที่แม่บ้านอย่างเราก็คือ วันนี้เฟิร์นจะซักผ้า จริงๆก็จะซักตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ก็แบบฝนตกทั้งวันนะคะ เมื่อวาน2วันก่อน แล้วก็จะซักผ้านะคะ แล้วก็จะหุงข้าวทำกับข้าวกินเอง รู้สึกว่าวันนี้อยากกินเป็นไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวจะทอดไข่ดาวกิน ไปซักผ้าก่อน
บ้านที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นมันหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแล้วว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง ผมชอบท่อนนี้มาก ฉันเหงาโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนจะคอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10บรรทัดฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา โคตรเท่ กูเกิดมาในประเทศที่แม่งโคตรจะเสรีแต่ทำยังไงได้แม่งมีคนที่อับปีกูเกิดอยู่ในประเทศที่แต่ก่อนแม่งเสรีแต่ตอนนี้แม่งมีคนที่บริหารโคตรอับปี เย็ดแม่กูเติบโตมา แม่กูก็เลี้ยงดูกูมา ให้กูป้อนข้าวและป้อนยา แต่ตอนนี้ชิปหายแล้วแม่เอ้ย <laughs> โอเคครับผมถึงออฟฟิศแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามีใครมาแล้วบ้างนะฮะตอนนี้มีสุรดิวนะครับผมกับฝั่งคุณเทพสบอลนะครับอันนี้กำลังยืนคุยกันอยู่นะครับโอเคผมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันบ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ohana บ้างเพราะว่าเป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุด14 วันตามมาตรการของ รัฐบาลนะครับ นี่เป็นกับข้าวนะครับผมที่น้องเฟิร์นทำให้นะสวัสดีครับคุณดิวครับ
สวัสดีครับอันนี้
รายการล่าท้าผีครับ
ล่าท้าผีมึงถ่ายแต่เที่ยงอะ มึงเอาผีที่ไหนมาเจอวะ
vlog
อ๋อ
ปกติของการทำงานของ ohana นะครับก็คือ7 โมงก็มากันบ่ายโมงเหมือนเดิมนะครับชิวๆนะครับสวัสดีครับสปอนครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างโอ้โห
ก็ ดูแลทรงผมครับ ดูแลทรงผมอยู่ครับ
โอ้โหปอยสว่าง
ก็รักมากครับเมียหลงพ่อเนี่ยเนี่ยสาวๆมองหลายคนแล้ว
โอ้โห
เมียเริ่มจะไม่ให้ไว้ผมทรงนี้แล้ว
โอ้โหหล่อจัดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสมาชิกใหม่กันนะครับที่เราคุยกันต้นๆโย่มุก
สวัสดีค่ะ
โยโยโย่
ครับสวัสดีครับ
เย่เรามาเยี่ยมสมาชิกใหม่กันวันนี้
ใครจะจับมันมั้งเอ่ย ออกมาแล้วเด้อ
ว่า
เอามาดิมาดิเฮ้ยหูเห็นแล้วมันนั่นเขาทีนึงโอ้ย
ตัดผมมาใหม่ จริงๆ
เฮ้ยว้าวเขาบอกอย่าเข้าเคยโดนฉกยัง
มันยังไม่เคยฉกพี่
เย้น้องมาโนดเอามาทำอะไร
พี่อยากได้ เมาแล้วก็มีสปอนเซอร์เป็นงูแล้วรับเฉย
สปอนเซอร์เป็นงูมันกินข้าวยัง
ก่อนดู มันยังไม่กินนะพี่ มันกินอาทิตย์ละตัว แต่หนูยังไม่มาเลยหนูอะ
อ๋อ
อันนี้กินไปยัง
กินไปก่อนมาแล้ว อุ้ยมัน
มันยังไม่ขี้สักก้อนเลย
มันสั่นเนอะมึงสั่นเนี่ย
ผมสั่น
อ๋อ
นึกว่างูสั่น
ลองเอาวางไว้แบมือพี่แบมือ มันไม่กัดมันไม่กัด
กูไปดูมาเขาบอกว่าเข้าข้างหน้ามันจะกัดอ่ะ
อ่ะ
มึงสั่นทำไมเนี่ย มึงสั่นทำไมอะไรเนี่ยขอสัมผัสก่อนสัมผัสแรกก่อนอ๋อมันถุงยางมันถุงยางมันถุงยาง
ผมปล่อยแล้วนะ ไม่โยนนะพี่ ไม่โยนนะ
ไม่โยนไม่โยนไม่โยน ว้าวนี่คือน้องมาโนดนะครับอาจารย์
กลัวไม่เอา
เฮ้ยจอนกลัวจอนกลัวเฮ้ยมันคืองูเหลือมเนี่ยแต่จริงแล้วมันคืองูบอลงูบอลชอนเอาง่ายแต่ปะ
จับเนี่ยจับแบบข้างหลังไงไอเจมส์บอกว่ามันไม่เคยกัดใครด้วยแล้วถ้ามันได้กลิ่นไม่คุ้นละเจมส์
ไม่ แล้วทำไมต้องทำท่านี้ด้วย
มันยังไม่ชินไง เดี๋ยวค่อยรอค่อยเล่นจริง
แล้วนี่คือน้องบอลชอนเอ้ย
น้อง
มาโนดนะครับสมาชิกใหม่ของพวกเราเฮ้ยมันสนิทกับเจมไม่เฮีย
ไอเจมกล้ากับมันสุดไง
มาโนดไอเจมกินงูนะ
เคยไอเจมซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปเจองูข้างทางต้องเป็นบ้านผัดเผ็ดแล้วเนี่ย
ไปทำงานดีกว่า
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ระหว่างที่รอผ้าปั่นนะคะ ก็เก็บที่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้ ทุกคนคะ พอเรารดน้ำต้นไม้เราแบบว่าชุ่มฉ่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทุกคนดูนู่น โอ้ ฝนมันมาอีกแล้วมืดตึ๊บ ไอเวน
เมื่อวานทอดไก่ดิน้ำมันกระเด็นเข้านี่
ไม่
จริงเหรอไม่เห็นชัดเลยเหรอ
จมูกพี่เป็นสีเหมือนเอาเมจิกแต้ม
จริงเหรอ
หนูอยากเอากระจกให้พี่ดูมันเป็นจูดแบบว่าปากกาเคมีเลยเห็นไหม
เฮ้ยโดนอะไรมาวะ อ๋อไอ้นี่หรือเปล่านี่ไงเหี้ยรอยจมูกกูจิ้มนะ แต่ตรงเนี้ยดูดิน้ำมันกระเด็น
ไผ่บ้านดำนะคะ
ครับบ้านดำโปรดักชั่นฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
คนถามว่าพี่มีดัดฟันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับสีเขียวด้วย
นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่านานๆทีจะได้เห็น
บิ๊กเสื้อสวยว่ะเสื้อขนอ
เซเว่นอัพ
เซลเสียเลย
อยากเปลี่ยนเลยว่ะ
ไม่
รถดี
รถดีไม่ใช่ขนอ
มีรถหีด้วยพี่
ใช่ใช่กูเห็นคนทำด้วย
รถขนน้ำ
หกหมดก่อนจะถึง
หกหมดมั้งเนี่ยรถขนน้ำ
และนี่คือการทำงานนะครับผมของฝ่าย prop นะครับ
เฮ้ยเอาไอ้นี่มาก็ได้ที่ไอ้โต๊ะที่เป็นรูปทรง
เขายุ่งจัดเขายังไม่ลืมปล่อยสมบัติเขานะครับพี่
ตรงไอ้
มาชอบที่อะไรผมตรงนี้
ตรงนาฬิกาทรายอ่ะ
ปอย
โอ้โหปั่นบ่อยได้เลยอันนี้ทำอะไรจะเอานี่ลงเหรอตอนนี้สุดยอดมากบอกเลยว่ามีดิสนีย์นี่ก็คือแบบว่า
ดิสนีย์พัท
ดิสนีย์พัท
สีดำมีป่ะ
อยู่ได้ทั้งวัน
ดูติดไอ้นี่นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน ที่ฉันได้เป็น
อะไรนะอะไรนะมันมีเสียงหนึ่งอ่ะ
อันนี้ของ Frozen 2
ใส่กางเกงอย่างนี้ยังจะห้อยโซ่อีกนะแล้วห้อย
ไม่มีที่ห้อยไง
แล้วทำไมห้อยอย่างนี้อ่ะปกติก็จะห้อยแบบข้างๆอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่มีหู
แล้วถ้าวิ่งไม่ตีไข่อะนะ
ไม่เคยเห็นชาวเน็ตเขาทำ
เซ็กซี่
กางเกงในแท็กซี่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอกำลังฮิตเลยนะจริง
เก๋เซ็กซี่
ใส่ไว้ขายเสื้อผ้าเลยพวกนี้
เดี๋ยวมัดไปเลยเดี๋ยวมัดไป
มันไม่ได้เชือกไม่ถึง
เอาไงนะ
ปล่อย
ไป
เอาไปทิ้งเอาไปไว้ที่ไหนอื่น
ที่ไหนอื่น
ที่ไหนอื่น
นี่ลูกค้าเราได้ ขึ้นแล้วนะครับอาเชปโซ่ แต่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 
สายหน่อย
สั่งได้เลยนะโอ้ยฝนตกขอยัง
อุ้ยฝนตก
กล้องไว้ก่อน
แป๊บเดียวเดี๋ยวไม่เกิน5 นาทีอ่ะฝนหยุดแล้ว
โอ้มันต้องมีอุปสรรคอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เอาเลยป่ะเอาไม้ผมปีศาจ
เฮ้ยอยู่ในฝนตกหวะเฮ้ย
ต้องแบบนี้ต้องมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดผมคือแสงมันวูบวาบด้วยแล้วก็อะไรบางอย่างที่ไม่ควรถ่าย เอาสบู่ยื่น สบู่ปิดเดี๋ยวอีกเอาสบู่อะสบู่เยอะอีก โอเคได้
แล้วเมื่อกี้นี้มีเคล็ดลับอะไรคะที่ฝนตกแล้วอยู่ๆฝนก็หยุดตกให้เราถ่ายทำต่อได้
เป็นพี่มีนครับพี่มีนท่องคาถาไปบูแล้วก็ทำให้ฝนหยุด สุดยอดไปเลย กล้องไว้ก่อน
แป๊บเดียวเดี๋ยวไม่เกิน5 นาทีอ่ะฝนหยุดแล้ว
ก็เดี๋ยวกลับมาเปิดตรงนี้ใหม่ก่อนแล้วก็
ใช่จะอาบน้ำตรงนี้
เฮ้ยเยี่ยมป้องทำไมใส่แล้วไม่เซ็กซี่เลยวะ
เฮ้ยทำไมอ่ะมีเสื้อกล้ามอ่ะ
ก็กูกรรมการอ่ะ อุ้ยใครแพ้คนใส่กางเกงอย่างนี้บ้างครับ
โอ้ยเยี่ยหุ่นเลยคนไม่น่าโชว์
แพ้
ขอที่เซ็นเซอร์หัวนมหน่อยฮะ
แพ้คนใส่กางเกงแบบนี้
เกย์อ่ะ เป็นเกย์อ่ะเกย์ออกกำลังกายอ่ะ
ลูกขุมวิทเนี่ยสงกรานต์อย่างนี้เลยนะ
ไอ้ออมเหมือนไอ้เหี้ย เหมือนเลยเหี้ยนี่คืออะไรไทยอะไรวะโอลิแฟนเหรอ
โอลิแฟนโอนา
โอลิแฟนโอน่า
เดี๋ยวพอเด้งปึ๊บแล้วก็เริ่มอาบน้ำกันแล้วก็เอาน้ำมาฉีดเลยก็แป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่อยเข้าอินเสิร์ตนะเดี๋ยวนะ
ลูกไก่ตกน้ำรับบทลูกไก่
เปียกน้ำซ้ำ
เฮ้ยไข่ไข่ว่ะเย็นไข่จับเลยตอนเนี้ยโอ้ยเย็นมากตอนนี้
เหมือนแป้งตางูเลย
สบู่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฟังนะอันนี้เย็นเลยเนี่ยตอนนี้เย็นไข่จัดเลย
พี่แอมเคยแต่งตัวแบบนี้ไหม
ทุกคนคุณทำไมวะ
จะแต่งทำไมไม่เคย
ไม่แบบไปเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยตัวใหญ่กว่าผู้หญิงอีก
ไหนต้องเต้นเยอะๆเต้นเยอะๆโชว์หน่อย
เบอร์ตี้ติดหมา คอเพลงแต่เต้นเยอะ
อันนี้คือการ insert นะครับผมการอาบน้ำเพื่อให้ภาพออกมาได้สวยงามที่ลูกค้าต้องการนะครับมาดูจริตของไอดิวครับไอดิวเป็นคนที่จริตดีมาก acting อะไรคนนี้ดีมากดูหน้าเขาโอ้โหไง
แทบจะแดกแล้ว
รักลูกค้าจัด โอ้โหสวรรค์
ตั
ดตัดตัดเต้า เต้าจ้า
เฮ้ยลืมตาเต็มๆไม่ได้ ต้องฟอร์มหลับตา
ตอนแรกก็กะว่าจะนั่งพักนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นมุมบ้านนี้ของพี่อาร์มอาจจะแบบไม่ให้เห็นหมดหรอกนะ อันไหนที่ให้ดูได้ก็จะให้ดูนะคะ <laughs> จุดแรกนะเปิดประตูมาปุ๊บจะเจอห้องนอนเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนพี่อาร์มอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะโต๊ะคอม แล้วข้างบนนี้ก็จะเก็บของต่างๆมากมายของตกแต่งของพี่อาร์มด้วย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด ก็เวลาเราจะนอนกันเราก็จะปิดผ้าม่านตรงนี้นะคะ ให้มันกลายเป็นห้องนอนนั่นเอง ส่วนมาโซนนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นห้องนั่งเล่น ก็มุมนี้เป็นมุมขายของของเฟิร์นนี่นะคะ อันนี้ก็จะมีรางมีกล่องนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์ที่เฟิร์นขายอยู่นะ แล้วก็จะมีคุกกี้ด้วย แต่ว่า คุกกี้หมดแล้วนะคะ คุกกี้ช็อกลาวา ใครสนใจอยากสั่งซื้อได้นะคะ ที่ร้าน FN by Store ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเลโก้เฟิร์นชอบการ์ตูนเรื่องวันพีซนะคะ ก็เลยมีเลโก้สะสมด้วย แล้วก็จะมีนี่นะคะ ลูกๆเฟิร์นเองค่ะ น้องปลา มันตะกะมากเลยทุกคนดูนะ อันนี้ชื่ออีอ้วนนะคะ แล้วก็มีน้องแก้มป่องด้วย พี่อาร์มเขาชอบ ทุกคนดูซอมบี้นะ มันจะให้อาหารมัน ลุมกินกันแบบอร่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โซนนี้
สวัสดีครับ
ตกใจนึกแบบ
ใส่กางเกงคนละสี
น้ำท่วมปี54น้ำท่วมปี54
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโชว์มีโชว์ด้วยโชว์ด้วย
ไปทางชอบอย่างนี้ซะแล้ว
ไม่คืนได้ไหมคะบอกเลย
อย่าไปเล่นมันดิมันอยู่ในน้ำมันก็ไม่นี่ หายมึงไปจับมันก็รั่ว
อะไรเงี้ย
ชอบดินานๆที่อาบน้ำ โอ้ย
โอ้ยออกด้วย ออกด้วย เก่งแน่นเลย
เกือบตาย เมื่อกี้เสียงก็เสามากเลย
พี่มีนรู้สึกยังไงบ้างคะกับการทำงานวันสุดท้าย
รู้สึกเย็นและสดชื่นเพราะว่าครีมอาบน้ำอาเซปโซทำให้เราเย็นสดชื่นและใช้ชีวิตได้ต่อไปในวันพรุ่งนี้สนุกมากครับ
ต้องรู้สึกยังไงกับการทำงานวันสุดท้าย
เรารู้ว่าวันนี้จะมาถ่ายเอฟโซเราไม่อาบน้ำมาที่บ้านปกติเป็นคนอาบน้ำทุกวันอยู่5 นาทีอาบที
5 นาทีอาบทีเลยไม่พี่รู้สึกยังไงที่เราทำงานวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อก็คงคิดถึงเพื่อนน่าดูนะอยู่บ้านก็เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลี้ยงลูกแบบว่าเลี้ยงลูกที่ช่องพีพีเลซี่ฮะ เลี้ยงอย่างเดียวเลยก็ไม่รู้ว่าจะมาหาเพื่อนอีกเมื่อไหร่เพราะว่ากักตัวนี้ก็ต้องอยู่บ้านนะห้ามออกไปไหนนะบางคนกักตัวก็แบบว่าออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวอยู่กับลูกที่ช่องพีพีเลซี่
ช่องพีพีเลซี่
งงเลย
พี่อูดี้
ครับ
รู้สึกยังไงที่ทำงานวันสุดท้ายอีก14 วันจะมาต้องมาเจอกันใหม่
อ๋อนึกว่ากูจะโดนให้ออกแล้ว
ไม่พี่รู้สึกยังไงเหงาแน่
ๆชื่อจริงๆพี่เป็นคนที่ไม่เหงาเพราะว่า พี่สูบกัญชาอยู่บ้านก็จะทำให้ไม่ใช่กัญชาแมวไง นั่นแหละ
ไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงา
พวกหนูจะต้องคิดถึงพี่มากแน่ๆเลย
อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่เมน
อ่ะเลิกกอง
และนี่คือการทำวันสุดท้ายนะครับผม จากที่จะหยุดกันยาว
ๆเดี๋ยวเขาจะประกาศล็อกดาวน์แล้ว
ไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ
ขอมือทุกคนหน่อยครับ
เราต้องช่วยกันนะครับเราต้องสู้ๆไปด้วยกันนะครับทุกคน
การอย่าตกนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าห้ามถ่ายทำนะครับโดยมีกองถ่ายไม่เกิน5 คนนะครับ
วันนี้วันสุดท้ายที่เขาเริ่มพรุ่งนี้
นั่นแหละก็ประกาศว่าเราจะทำงานต่อได้ยังไง
อ้าวคิวนี้ไม่ได้ถ่ายปี37เหรอ
เพิ่งเกิดเลย
เกิดมา3 ขวบเนี่ยกู2 ขวบเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ทำตามกฎหมายนะครับผมเราต้องทำตาม
ตูดซาบอนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยภูมิใจ
ฉันภูมิใจ
เฮ้ย
ภูมิใจเป็นกระเทยแหมร้องได้แค่นี้แหละ
โอเคทำตามกฎของมาตรการที่เขาจัดมานะครับผมเราจะไม่แหกข้ออะไรมานั้นนะครับผมก็อยู่กันยาวๆอยู่บ้านพักผ่อนกันมั่งทำงานมาหลายวันแล้วหลายปีแล้ว
ใช่ให้ได้นั่งเฉยๆบ้าง
เอ
ให้ได้นั่งลุกไปไหนไม่ได้บ้าง
ใช่ให้ติดเตียงไป
ติดเตียงเลยอ่ะ
บ้านดำเวอร์ชันขึ้น
เดี๋ยวเครื่องนี้
มับเขาให้มับเขาให้
เฮ้ย
มับเขาให้
เฮ้ยดีโอสตอรันหรือเปล่า
ใช่สิพี่มีนบ้านดำ
กูนึกว่านาฬิกาปลุกเมื่อกี้
ครับผมอย่าลืมนะครับผมซาบอน game กากฮะ
เฮ้ยโอ้
อยู่ตรงนู้นก็มีคนฝากให้
อย่างนึงนะไอพีพีเลสซิ่งครับผม
เป็นช่องแต่งรถแต่งรถ
แล้วก็อย่าลืมนะครับงานคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับบุ่งมิวสิกนะฮะ
ไม่มี
อ๋อไม่ทำแล้วเหรอ
ไม่ทำไม่เคยทำด้วย
มึงทำกับพ่อแม่เหรอ
ไม่เคย
เอาก็พ่อมึงบอกอยู่บุ่งมิวสิกมาดูได้
ไม่มี
เอาสูตรไม่มี
ไม่มี
โอ้ยตาบุ่งโกหกไหวอ่ะ
บุ่งมิวสิก
อันนี้ผมพยายามเป็นเหมือนพี่สาตอนแรกเลยโคตรใหญ่อะ
ตะบอลปอยเรามาแล้วว่ะ
เฮ้ย
ปอยคู่
ดึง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 
ดึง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 
ดึง
โอ้เล่นแล้วก็ต้องเก็บนะครับทุกคน
เก็บสิครับ ไป
ได้ที่ไม่ต้องจอ
และนี่คือสูตรขี้เกียจแต่ว่าทำให้ดูเหมือนเราทำอะไร
โอเค
อย่างเงี้ยดีไอ้แมวนี่เหรอที่โกยขยะที่โกยขยะไอ้อันเนี้ยลงมาเลยนะเว้ยที่โกยขยะใช้ป่ะโกยขยะ
เดี๋ยวตรงไหนครับพี่
หาที่โกยขยะมาดิแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆเลยขุดร่องงั้นแหละให้มันน้ำมันไหลลงไปแล้วก็ที่โกยขยะเอาไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยไอ้ตรงเนี้ยรูดไปรูดไปนี่วันนี้เลยนะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะเวลาครึ่งชั่วโมงนะกวาดเข้าไปเลยกวาดเข้าไปเลย ดิ้วดันไม่ดิดันอย่างนี้ดิเดี๋ยว จอนรับต่อนิ้วไปปุ๊บรับต่ออย่างนี้เลยรับ งั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไร
สุดยอดสุดยอด
สั่งเฉย
โอ้โหในขณะที่เขากวาด
หมดแล้วจริงๆนะ
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวยี่จะหมดแล้วเดินหน่อยเดินหน่อย เชี่ยใกล้หมดแล้วไอ้สัสใกล้หมดแล้วนี่ว่ะเฮ้ยอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียว หน่อยเดียว
บางคนก็ทำนะแต่เหมือนไม่ช่วยอะไร
บางคนทำเยอะนะแต่ไม่ช่วย
ทำวนลูปไปเรื่อยๆ
ภาพคลิปไปเฮียเคยภาพคลิปป่ะ
อ๋อไปคลิปเหรอเนี่ย
ไปคลิปอ่ะ
ไปคลิป
ทำไมมันเท่าเดิมเลย
เอ้ยทุกคนเมื่อกี้ลืมให้ดูอีกมุมหนึ่งของบ้าน ก็คือมุมนี้เป็นมุมที่พี่อาร์มเขาน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เหมือนพี่อาร์มเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นงานอะไรนะของพี่ซาบอนเหมือนกับว่าพี่ซาบอนเนี่ยทำผลงานพวกนี้นะคะส่งอาจารย์อะไรเงี้ยและทีนี้พี่อาร์มก็เลยแบบขอพี่ซาบอนมา ตอนแรกๆมาก็คือแบบแอบหลอนรูปนี้นะ <laughs> ดูดิรูปใครก็ไม่รู้อะแล้วทำหน้าแบบน่ากลัวด้วย แล้วก็รูปนี้นะคะ รูปนี้แอบเหมือนกระสือนะสำหรับเฟิร์นแต่สวยสวยมาก ก็เลยแบบเพิ่งรู้พี่ซาบอนแบบวาดรูปเก่งมาก แล้วก็มีหน้าบ้านด้วยที่เป็น ohana เนี่ยรูปเนี้ยอ้าว ทำไมไม่เก็บเก้าอี้วะ ไปแล้วสนจริงแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวกลับออฟฟิศกันถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับแม่ไปแล้วครับทำอะไรกินครับ
ผัดมาม่าให้คุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม
ได้กินมาม่าแล้ว
นะคะบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับแม่14 วันโอน่าหยุดเหมือนกันแม่
เหรอ
ใช่ปิดไปเลย
ครับแม่สวัสดีครับ
พักผ่อนครับแยกย้าย
บ้านดีแล้ว
อยู่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับห้องกางเกงเหลืองจ่าดับเกงเหลืองเหงาแน่เลยเศร้าแน่เลยกลับบ้านเลยไหมเนี่ย
ฮะ
เอาฟิตดิ ไปฟิตก่อน ทำอะไร ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่างไหมคะ
ว่างมีอย่าง
เปล่าจะถามว่าส่งของให้ยัง
เออว่ะลืมเพิ่งถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปส่งให้
โอเคแล้วก็มี3กระปุกของพี่บูกับของไอ้กูก็เอาออกมาไว้ด้วยนะ
โอเค
แล้วก็ วันนี้พี่เข้าไปเอา วงล้อบ้านพี่เบิ้มเปล่า
เดี๋ยวเลยเข้าไป
โอเคจ้ะ
โอเคบ๊ายบาย
บาย
เออว่าลืมส่งของให้เฟิร์น
สุดท้ายนางก็ลืม
แล้วส่งของ
แล้วว่าแล้ว
ก็ออฟฟิศกับผมทำงานต่อ
อันนี้ก็คือหน้าที่ของพ่อบ้านไอ้ก้า
รู้แต่งเกงอย่างเหี้ยเลย ของเฟิร์น
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไปรษณีย์ที่นี่โคตรดีเลยนะ
เรารู้จักหมดแล้ว
ใช่คุกกี้ครับถ้าอยากชิมอยากกินสามารถสั่งได้ที่เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ IG น้องเฟิร์น
เขาว่ากันว่าอร่อยมากด้วย
ไปเวฟหน่อยนึงนะมันจะเยิ้มๆแบบว่า
โอเลจริงแล้วภารกิจในวันต่อวันของพี่นี่ก็เยอะไม่เบาเลยนะนี่
ใช่เหมือนจะหยุดหรือไม่หยุดหรอกเอาเข้าจริงโอเคครับหลังจากหยุดไปครับโอฮาน่าหยุดนะครับผมแต่ก็ยังมีคลิปที่ตุนไว้อยู่นะครับผมสามารถลงได้ปกติแต่เราหยุด14 วันนี้จะลง AO บ่อยขึ้นเดี๋ยวจะลง AO ให้ดูให้เยอะนะครับผมจะเป็น vlog ชีวิตประจำวันผมนี่แหละ
ดีนะว่า ohana เราแบบตุนคลิปไว้เยอะมาก
ใช่ไม่งั้นก็จบเพนะครับไม่มีคลิปลง
นี่มันคือข้อดีของการที่เราแบบถ่ายคลิปเยอะ
ๆถูกต้องเพื่อเหตุการณ์อย่างนี้นั่นเองนะครับ
จริงๆแล้วมาตรการ ohana เรานี่เจ๋งนะนี่บริษัทอื่นเขาไม่มีนะให้ลูกน้องหยุดกันแบบว่าครึ่งเดือนแล้วได้เงินเหมือนเดิม อันนี้คือหยุดจริงจังนะคะทุกคน
จริงจัง
ไม่ได้รอเล่น
เจสี่
บ๊ายบาย
เจอกันทุกคนโอ้โหเจอกันเท่าไหร่นะ26แล้ว
26สวัสดีครับ บ๊ายบาย กินข้าวครับผมถ่ายงานเสร็จก็มาโซยกันของมึงซื้อไหนนะ
เจสีขายผลไม้ใต้หอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจสี
ต้องอยู่ใต้หอนาฬิกาด้วย
จังหวัดราชบุรีด้วย
ของกูนี่ฝีมือเมียเว้ยเฟิร์นทำข้าวอร่อยมากเลยจริงไม่ได้อวยควยแตกเลย
โอ้ยหมูเปล่า
ยังไม่ได้แดก จริงทำข้าวอร่อยมากแต่ว่าก็ทำได้ไม่กี่อย่างยังไม่ถึงขั้นแบบแกงเขียวหวานมันสมัน
นี่เมียผมนี่
เฮ้ย
หลับเลยสบาย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บึ๊บบึ๊บเลยคนพี่ สั่งแก๊ปมีร้านประจำอยู่
นี่คือบุ๊กกี้นะครับน้องฝึกงานรุ่นอะไร8รุ่น8รุ่น8รุ่น8ตอนนี้อัปเดตเลเวลแล้วผมกลายมาเป็นพนักงาน ohana เป็นตากล้องนะครับผมเป็นพนักงานเต็มตัวแต่พอเป็นพนักงานได้ไม่ถึง2วัน ทำงานได้ไม่ถึง2วันนะครับก็ทำให้ต้องหยุด14วัน
สดสวยมาปุ๊บออฟฟิศปิดเลย
ไฟกำลังแรง
ไฟกำลังแรงแบบฮึกเหิมเลยเตรียมตัวแล้วอาทิตย์นี้ต้องมาลุยงานเต็มที่
หยุดไปไม่เป็นไรหยุดไปแบบว่าถามไถ่ตัวเองว่าเอ้ยหรือว่าฝึกฝนตัวเองไม่นั่นไปแต่เงินให้ปกติ เป็นไงจะมีบริษัทไหนที่ให้เงินเหมือนกูฮะ14วันก็ให้เงินปกติเฮีย แล้วเนี่ยบ้านกูเนี่ยเจอ
อ๋อบ้านที่ซื้อเนี่ย
ใช่บ้านกูเพิ่งจะซื้อใช่ไหมแล้วเนี้ยมันอยู่ในช่วงของการที่ต้องไปซ่อมอ่ะเขาเรียกอะไรนะไปตรวจบ้านครั้งแรกแล้วก็ให้โครงการเขาซ่อมแล้วโครงการเขาซ่อมไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนงานกูต้องลากยาวไปอีกว่าโอ้โหสามีบ้านแล้วยังเข้าอยู่ไม่ได้ ต้องรอเขาบอกว่าสิ้นเดือนนั่นนะถึงจะเข้ามาซ่อมได้แล้วซ่อมก็ใช้เวลาอีกอาทิตย์อีกซ่อมปุ๊บเข้าตรวจรอบ2อีกถ้ายังไม่ผ่านก็ซ่อมอีกเซ็งมากเลย
ก็คือแบรนด์สบู่สครับของเฟิร์นนะคะที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็ฝากไปกดติดตามกันได้ที่เพจ IG Little Shorty นะคะจะให้ดูโลโก้โลโก้คือเฟิร์นทำเองออกแบบเองนะปุงนี่นะคะโลโก้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นผู้หญิงนะคะนั่งอยู่บนพระจันทร์แบรนด์เฟิร์นนะคะเฟิร์นทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสบู่สครับก็คือขัดผิวค่ะได้ทั้งตัวแล้วก็เน้นเรื่องก้นอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้ก้นแบบก้นขาวก้นเนียนนะคะก็จะแบบเน้นขัดตรงนั้นไปแล้วก็ส่วนที่ดำๆด้านๆทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยเขาจะเป็นข้อศอกตาตุ่มหัวเข่านะคะคือใช้ได้หมดเลยประมาณนี้แล้วก็เน้นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวสิวที่หลังสิวที่ก้นด้วยนะคะสิวตามร่างกายนะคะก็คือเฟิร์นตั้งใจทำสบู่แบบนี้มาเพื่อให้คนที่แบบมีปัญหาพวกนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวครีมรักษารอยแตกลายนะคะครีมรักษาเฉพาะจุดก็คือจะเป็นครีมที่เน้นเรื่องขาวแล้วก็ช่วยรักษาสิวลดการอักเสบจากสิวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นที่ก้นหรือว่าที่หลังหรือว่าอะไรนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ ส่วนดำด้านเหมือนกันค่ะตาตุ่มข้อศอกหัวเข่านะคะประมาณนี้ได้หมดเลยเหมือนกันนะคะก็จะมีอยู่2ตัวก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็ฝากนะคะ <laughs> ฝากนะคะกดติดตาม IG Page Little Shorty ด้วยนะคะ
อยากดูดกัญชา อยากดูดกัญชาได้ยินหรือเปล่า ฉันจะดูดมากกว่าเขาร้อยเท่าได้ไหม จะดูดกัญชา จะดูดกัญชา มากกว่าใคร
บอกเลย
ดูดมันไป จนปอดแห้งเลย ตายหาไปข้างหนึ่ง
จะไปข้างนึงยังอยู่
เฮ้ยยิงตบมือเนี่ย
คนเยอะจัด
ช่วงนี้ครับผมก็เป็นช่วงที่แบบว่าทำงานเสร็จก็มาพักผ่อนกันนะครับผมมีของจื้อเป็นเด็กเอ็นนะครับเขา entertain ให้พวกเรามีความสุขกันไป โอเคครับเดี๋ยวจะไปเอาของที่โรงงานพี่เบิ้มนะครับเพราะว่าผมได้ให้พี่เบิ้มนะครับช่วยทำวงล้อนะครับวงล้อเสี่ยงดวงนะครับในรายการที่ชื่อว่าเชฟอุบะนะครับไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับไอ้ที่จือแม่งทำไอ้ตัวที่หนึ่งกูหายไปหนึ่ง วันนั้นโลกขับไปไหนไม่รู้แล้วเจอตำรวจตั้งด่านอยู่มันไม่ได้ใส่นี่ belt แม่งโลกแม่งดึงอันนี้ออกแล้วหายกระเด็นหายไปเลย แต่ไม่รู้ว่าโลกทำหาอะไรตัวเองก็ไม่ทำอะไรผิดเป็นเสือกโลก
ครับส่งพี่อาร์มลงไปเอาครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน safety ไว้ก่อนตรงนี้เป็นที่คนงานทำงานกันครับการทำงาน ohana บางทีแต่ละวันก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปจบแล้วก็จบเลยครับต้องเตรียมพ็อปเตรียมอุปกรณ์สำหรับถ่ายวันต่อไปด้วยแต่นี่ก็คือรับมาแล้วก็หยุดยาว14วันรอไปยาวๆรอถ่ายทีวันที่26ได้รับมาเรียบร้อยแล้วครับวงล้อมหาสนุก
วงล้อนะครับผมที่จะเอามาในคอนเทนต์ของ AO Story นะครับเอาไว้สุ่มอาหารว่าจะได้อาหารอะไรบ้างสวยงามพี่เบิ้มนี่สุดยอดประดิษฐ์อะไรก็ได้แค่ขอให้พูดออกมาเสร็จแล้วนะครับเราจะรีบไปรีบกลับเราจะไม่อยู่นานนะครับเพราะเรากลัวครับจะมีโรคร้ายนะครับผม พี่เบิ้มคนนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้จักกันมากขึ้นนะครับว่าเขาแบบว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยมีช่องเขาด้วยชื่อว่า YouTube เบิ้มนี่พิมพ์เข้าไปเลยครับ YouTube เบิ้มไปกด Subscribe ให้เบิ้มด้วยนะครับฝากช่องรุ่นพี่ด้วยรับของเสร็จแล้วเรากลับออฟฟิศกัน Go
เฮ้ยสรุปนะคะทุกคนคะคำว่าออกกำลังกายไม่มีอยู่จริงสำหรับพี่อาร์มนะคะก็คือตอนนี้เฟิร์นอ่ะจะต้องไปออฟฟิศตอนแรกก็แบบเอ๊ะมีอะไรนะนางทักไลน์มาบอกว่าบอกมาเล่นกับงูไปหามาโนดนี่ก็เลยแบบไอ้นี่ก็อ่ะโอเคไป <laughs> อยากไปเล่นกับงูนะคะน้องมาโนดอ่ะก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรนะคะก็เดี๋ยวไปออฟฟิศกัน
น้องเฟิร์นน่าถึงออฟฟิศแล้วแหละวันนี้ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าทั้งวันของผมแล้วกันนะถ้าบอกตรงนั้นถ้าเกิดชอบแบบว่าให้ผมมาทำอะไรอย่างงี้นะว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างผมก็จะ vlog อย่างเงี้ยแหละทุกๆวันจะลงทีๆลงบ่อยๆลงอาจจะลงวันเว้นวันเลยก็ได้หรือลงแม่งทุกวันเลยก็ได้ชอบไหมถ้าเกิดชอบลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับโอ้ ไม่มีใครอยู่เลยไอ้พวกนี้แม่งไม่อยู่กันแล้วแม่งก็ ไม่ยอมปิดแอร์เวรจริงเดี๋ยวไปเล่นน้องมาโนดกัน น้องมาโนดหายไปไหนวะ เฮ้ยมาโนดอ่ะ
อยู่ข้างใต้ครับพี่ใต้กระดาษ
เนี่ยวะ
นี่ไงที่รักนี่
ไง อ๋ออยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยหัวมันไม่ได้หลับตามันน่ากลัว
มันหลับตาได้ไงเราเป็นงู
อะไร
อ๋อมันติดมาโนด
ว้าว
มันพันตัวเองขนาดนี้
น้องเป็นบอลไง
ลูกบอลเลย
ใช่น้องขี้อายดูมันหายใจดีเห็นปะ เขาหลับอุ้ยครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยที่แบบใกล้ชิดงูขนาดเนี้ยอยากได้สีขาวอ่ะ
เอาแค่ตัวนี้ให้รอดก่อน อะไร มาแล้วเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
ดู
โคตรเป็นขี้เลย
เขาจะเลื้อยเข้าไปไหมหรือจะอยู่อย่างนั้นอดีน่าเลื้อยเข้าไปในบ้านเด้อย่าซุกคอยเด้อสูเอออย่ามาทางนี้ <laughs> กลัว เฮ้ยเขาจะเลื้อยออกมา
เฮ้ยน่ารักอะดิน่ารักอะมันเอาคอวางพาดเนี่ย
ชอบเหรอพี่อาร์มชอบเหรอ
ชอบ เอ้ยน่ารักจะตายเดี๋ยวอาจจะหลับไปตื่นนึงก็เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ โอเคครับทั้งวันก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากให้ดูจนจบ vlog นี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ AO สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย 1 2 3
ไม่มีความพร้อม